มีเรื่องของการ
ก็ต้องลองดู
เลิกจ้างนะฮะนิดนึงครับเมื่อกี้พอพูดถึงประกันสังคมเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยร้านอาหารเขาไม่ได้สั่งปิดนะ
ครับ ครับ
เขาไม่ได้สั่งปิดเขาแค่งดการนั่งทานในร้าน
อืม
แล้วให้ Delivery ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานในร้านบางคนก็ได้รับผลกระทบ
กลับบ้าน ครับ
บางคนก็ไม่ได้รับผลกระทบ
ครับ
อย่างเช่นแม่ครัวเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบเพราะว่า
เพราะว่าอยู่ข้างหลัง
ร้านยังเปิดอยู่ยังทำงานอยู่แต่เด็กเสิร์ฟเนี่ยได้รับผลกระทบ
ใช่ เสร็จเลย
เพราะจะไปเสิร์ฟใครในเมื่อไม่ให้นั่งทานที่ร้านกรณีนี้ก็เลยเป็นคำถามว่าเอาแล้วแบบนี้เนี่ยไปขอรับเงินชดเชยจากประกันสังคมได้ไหมนะครับเรื่องนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานทีมงานเอารูปขึ้นมานะครับท่านสุชาติชมกลิ่นบอกว่าลูกจ้างในร้านอาหารนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการกำชับเลยนะครับให้เร่งเยียวยากรณีที่รัฐเนี่ยสั่งห้ามนั่งทานที่ร้านชั่วคราวให้ถือเป็นเหตุสุดวิสัยของโควิด -19 สามารถไปรับเงินชดเชยว่างงาน 50% ไม่เกิน 90 วันได้
อืมครับ
นะฮะอันนี้ชัดเจนแล้วก็วิธีการครับลูกจ้างกับนายจ้างทำควบคู่กันไปรูป2เอาขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูเต็มหน้าจอเลยนะครับลูกจ้างก็คือท่านเนี่ยต้องไปกรอกแบบคำขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนซึ่งเป็นแบบสปส 2-01/7 ส่งให้นายจ้างพร้อมแนบสำเนาสมุดไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ฮะ อันต่อจากรัฐมนตรีสุชาติให้นายจ้างเนี่ยพร้อมแนบสำเนาบัญชีสมุดเงินฝากนะครับกรณีนี้เนี่ยท่านสามารถยื่นไปได้ที่สำนักงานประกันสังคมนะฮะสองก็คือรวบรวมแบบคำขอประโยชน์ทดแทนแล้วก็ส่งนะครับบันทึกข้อมูลในระบบ e-service ของสำนักงานประกันสังคมด้วย นำส่งแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนและเอกสารอื่นนะครับแล้วท่านเนี่ยสำนักงานประกันสังคมก็จะโอนเงินเข้าบัญชีภายใน5วันทำการอันนี้ติดตามขอข้อมูลได้ผ่านเบอร์1506ด้วยนะครับ
อืม